สาธุสาธุ
โอ้
โอ้บาดนี้เสียได้มาบาดนี้อันนี้
ประมาณ
เจ้าก็บ่ไปส่งข่อยก่อนนะ
20 โลครับ
ป่ามาขึ้น ดีขนาดนั้น
เรียนมาแล้วป่านี่หมด
เลี้ยนรวยไรรวยไรเดี๋ยว
มันเรียนเต้น
เต้น
เพราะเนี่ย เอาสะดุ้งลุงก็ยกขึ้นโล
ลงเท่าเดี๋ยวเขายก
ว่าบ่ได้โจ้เหรอ
ไม่ได้โจ้
เป็นบาทเป็นบาทเลย
เต้นแล้ว
มัน ช่วงมันบาดเล่าผมเนี่ย
โอ้สามสามสี่
เดี๋ยวก็รอด
นะ โอ้
ห่าง
ห่างเจ้
เดี๋ยวพี่หาแล้ว พี่หาเดี๋ยว3 เส้นใส่
นี่เท่าไหร่นี่35ดิสี่เส้น
มันทั้งฝา
น้ำแห้งก็ต้องเอาทาง
น้ำเพียงมาทัน
แอนนัก
มันหนักพร้อมมันก็ทั้งฝา
รุ่นนี้แหละมันจังพอดีเนี่ย โอ้ฟังนั้นมีฮอด หวานแห เอา เอาเออ โอ้ยจันจะขี่ไงไหม โอ้สองสามสี่โอ้
ช่วงคักไอ้ของอันนี้ เทียละโลกเนาะ ช่วงสี่คัก เนี่ยเนาะไอ้สัววันเทียละเป็นโลกเนาะ สี่คัก
เอาไหม
นี่ได้เป็นคนเนี่ย
ไปรอทางไหน
ไก่อยู่
เต้นแห่เรามา
มาที่เคียง
รถมอไซค์เหรอ คิดว่า
นะโอ้ยเหลือแน่
คือดีกว่านาทีนี้เลย
เดี๋ยวต้องเคียนนะ
เคียง
แต่ก็กำลังว่างช่วงนี้
มันเป็นเกี่ยว
อู้เออ เตียนรอกับพ่องกันไว้เนี่ยอุ้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่สัว
มาเป็นก้อนแล้วมาที่เนี่ย
มาแล้วก่อนมาเป็น
อุ้ยทั้งนั้นกันสไลด์ให้กัน
คืนกูวันหัวแล้วผม
แต่ว่าป่าปีนี้ส่งตัวน้อยก้อนปีไก่เนาะ
ไก่นี่บอกยังไง ท้องไก่ไหม
ตอนเรานั่ง
ต้องเอาเง่ามันบัดเนี่ย ต้องใช้คลิปความเป็นโอ้ยอยากให้ขึ้นเศร้าดีเด้อว่ะ
อ๋อยังมีป่าห้องขนาดน้ำไหลยามมื้อเว้น ปามปาม
ส่วนป่า
ป่าไหม
ป่าหาเส้นเลย
ป่าพูดแล้ว คุณหาเส้นหมู ด่างนี่จะยกง่ายง่ายกว่ากันเนาะครับเนาะเป็นด่างห่าง แต่ว่าด่างส่วนข้างนั้นก็เป็นด่างที่ครับด่างที่ ด่างเส้นนี้เป็น3 เส้นหา เส้นหา ใส่น้ำไหลๆแห้งๆเสียง ปลานี่ออกมาจาก นี่นะครับ จากน้องไงนี่ครับน้องสอง ถึงมาซ้อน้ำไหลครับน้ำพองไหลเขา น้ำพุ่งมาวันแรกครับมือแรกครับ โอ้ อุ้ย โอ้ถือบาทนี่ไหม ป๊าด
ขอบคุณ
โอ้
โอ้บาทนี้เสียได้มาบาทนี้
รอดรอดทุกคนหน่อย
เนี่ยกินเนี้ยตัวนี้ละ
เดี๋ยวงานมากก็ดี
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กลับมาถึงช่วงพอดีเลย
เศร้าคนว่าถึกบัดแล้วรู้ก็ถึก ใช่
น้ำมัน
น้ำมันผมว่าไม่มันไปสิมา มันเศร้ามันไหลแห้งไหลกัน
มาหมู่บ้านนั่น
โดดอีกแล้ว
มาจอ
โดดอีกแล้ว โอ้ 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 เอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปเนี่ย ใส่ไงตัวนี้ไหม
ต้องให้คักตัวนี้อย่างนั้นก็เห็นอยู่เข้าเลยเว้ย บางทางก็เข้ากันเฮ้ยเหมือนเจระโลเจระโลคุณนะ
โดดยุ่งย่างยุ่งย่างเลยเตี้ย
โอ้ยติดแตก ฟังที่ เราพยายอยู่สู้ร่มก็ได้หรือไม่เนาะ
เศร้าเนี่ยผมมาจากนั้นประมาณ7 โมงกว่า8 โมงแต่ก็เงาอยู่คนเดียวก็ถือ
ก็เศร้าโพด
มันจะสวยจัง
วัง2 โมง2 โมงกว่านี่
ลาว่าที่มาเบิ่งนี่ซื้อวัดบ่ได้เลยกินปลาไม่ถึงเลย ผมก็นั่งเบิ่งยกซื้อเห็นปลาหลาย
อยู่แล้วเอาตรงนี้ แต่ก่อนมาซ้อน้ำปลาอยู่นี่ดีๆได้แล้วเนาะนี่ปลาเนี่ยเขามาซ้อนี่ แม่นปลาออกมาจากนี่ โดดอีกแล้ว โอ้โอ้เอ้ย โอ้
ต้องปี เอาตัวที่ยัง
อู้ด่างนั่นก็ใส่ได้คือกัน แต่ว่าด่างนั่นจากยก ไฟทันป่าเนาะ แต่ว่าก็ด่างใหญ่อยู่เด้ โอ้เอาบ่ทันก็ถืออยู่เด้ล่ะพี่
สี่ตัวอยู่
อืม อืม อืมโอ้ยบ่เท่าใดสาม
ได้สามตัวแล้วอดได้
โอ้ด่างนั่นไหมบัดที่นี่ โดดแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะโดดแล้วโอ้
นั่นโดนทะเลฟ้าพ่น
ผู้ใดในท้อก็มีติดูนี่
อยากโตเลย
ถามตรงดิ
เป็นบ้านเหียนี่เป็นถึง เจ็บยัง
มา
โดดข้างหน้า
ป้าค่อยเนาะ
โอ้
ติดข้างนอก
ดังนั้นก็คักกัน โอ้เฮียกับนี้
ปลาไหลจับบ่ได้คือ
ไล่มาได้ลงมาเลย
ปลาไหลนี่นะจับบ่ได้คือเนี่ยจับได้ 30 ตัว
เฮ้ย มันเพื่อไปตาม
จับได้
มันเพื่อน้ำข่างอันนี้เดียว
เนี่ยตามขอบ
เพื่อน้ำข่างนี่มันมาน้ำขอบตัวนี้ เอาน้ำทางที่นี่มันมาช่วงป่าเรียนอันนั้นพอดี มีฟ้าวโอ้ฟ้าว นี่ ปลาเพิ่นใกล้เต็มถุงแล้วครับนี่ ใกล้เต็มถุงแล้วปลา ใกล้แง่ถุงแล้ว มันใกล้สิเป็นช่วงแล้วปลา ช่วงกินช่วงนั่งจักหน่อยแล้วครับ มึงด่างนั้นมึงด่างนั้นบ่ใช่นี่ โอ้ ลอยเป็นอันนั้นไป
ด่านนี้ก็ได้แต่น้อยนั้น
เงิน โอ้พี่แบบนี้จะได้สั่งหาที่ลง ตัวนี้สั่งหา ข้างหัวผมพุ่งออกแล้ว
อยู่ก็
เยียบออก
เต็มเลย
ใกล้เตรียมมัน
เต็มข้อกัน
ยกมาตั้งแต่ถึงชั่วโมงว่าสิเตรียมแล้วนี่ไง
ตัวยังบ่มาเลยเนาะเอาไป ยังแค่ข้อคิวเลย
แง่กันแล้วนะ เป็นแง่กันนั่นแล้ว อุ้ย มีเจ็ดนึงเป็นไง
ขึ้นทางขึ้น
ปลาออกฟังคุณแล้วครับตอนนี้ ฟัง ด่างขี้แล้ว
เป็นเรื่องที่
ทั้งจมทั้งยกเลย ทั้งจมทั้งยกทั้งจมทั้งยกเลยนะ
จมใส่เหยื่อ
วางใส่ขี้เหงื่อครับ
เนี่ยมัน เนี่ยตีนมัน ตาเนี่ยตีนมันเชิงนี่ เอาลองหมุนไล่แมงดู ขี้เหงื่อมา
โอ้ บักใหญ่ปลาอยู่
ไปหาอีปิ้นบ้านกกสูงนี่ ปาด
พูดอ่ะ มึงดูเอา มึงดูเอา ผลงานน่ะ
ใส่เลี้ยงเมีย
โอ้ย ข้อยจะเอาหยังไปขายเว้ย
ใส่ซาเล้ง
มาบ่กี่ชั่วโมงครับ
มาบ่ถึงอันนั้นเด้
ประมาณ
เจ้าก็บ่ไปส่งข้อยก่อนนะ
20 โลครับ
แม่น ซาเล้งไปส่ง
มันมีแต่ตัวงามมาปลาครับ
ปลาคัดไซส์ไว้เลยครับ ปลา
เขาจะว่าปลาหม้อปลาพ้วยคือกันนั่น
เขาว่าท่านเด็ดจักเขาจะไปหาบ่ไปหาโทรหามันก่อน
โทรไป
ใส่ถุงเหยียบเต็ม
กินข้าวไปนี่
โอ้ย หมดแล้วงง
มันพับ ปากมันพับกัน
ถูกเมียน้ำปากมันพับไหมฮัม
เอาลงก่อน
จะได้ไปหาปลากอนได้ปั่นจังหน่อยนี่ เขาจะก็สะดุ้งอีกสิ
หมอสะดุ้งก็ติดปลายติดก้อนนั่น
แบกจน
จับไปจับ จับไปจับ
แบก แบกจนอันนั้นนะ
เขาก็โคตรพักเด้อป่า ในบ้านของเฮาแล่นตามกัน